สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาติดตามดูผลงานนะครับสารย่อยสลายตาตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับที่แปลงนาของพี่สำรวยที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับแปลงนาแปลงนี้นะครับเมื่อรอบที่แล้วนะครับที่เรามาทำกันที่ข้าวดีดและหญ้าวัชพืชเยอะนะครับรอบนี้ก็ได้เอาตัวตองแปดเรามาย่อยนะครับรอบเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่สำรวยกันว่ามีความประทับใจประมาณไหนนะครับ
ประทับใจยังไง
โอ้ประทับใจมากเลยค่ะข้าวดีดบางเหลือประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ได้ค่ะ
ครับแล้วก็หญ้า
ลดไปเยอะนะ
หญ้าก็ไม่มีเลยค่ะ
ครับ
เนี่ยรู้สึกโอ้รวงย้อยเลยค่ะหญ้าเตียนมากเลยค่ะ
ข้าวดีกว่ารอบที่แล้วไหมครับดูดู
ดีมากกว่าเยอะเลยค่ะ
มากกว่านะครับ
ปลื้มไหมพี่
ปลื้มมากค่ะ
ครับ
ได้อย่างนี้ดีใจเลยเนาะ
ดีใจเลยค่ะดีใจสุดยอด
อันนี้ก็คือใช้ทั้งปุ๋ยทั้งฮอร์โมนนะครับ
ค่ะก็กะว่าจะใช้ต่อต่อไปอะค่ะประทับใจมากอะค่ะ
ครับอันนี้ อันนี้ข้าวได้ร้อยวันวันนี้เนาะ
ค่ะ
ได้หนึ่งร้อยวัน
เกี่ยววันไหนเนี่ย
เกี่ยววันที่สิบเก้าเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเราได้มาติดตาม
นัดแล้วแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยววันที่สิบเก้า
ค่ะ
เดี๋ยววันที่สิบ
เราจะมาทำคลิปสุดท้ายนะครับตอนนี้คือข้าวดีดเราเห็นอยู่ประมาณนี้แล้วตอนนี้เรามาติดตามดูผลผลิตกัน
อืม ค่ะ นี่คือความประทับใจของเจ้าของนานะคะ
ในวัน
ค่ะเยี่ยมมากอะค่ะ
ชาวนาตัวจริงค่ะ
ครับ
ใช้ทั้งยากำจัดข้าวดีด
ทุกอย่างข้าวปลูกลูกผักใช้หมดทุกอย่างอะค่ะ
ปุ๋ยฮอร์โมน พันธุ์ข้าว
อืม
พันข้าวด้วยค่ะ
ของลุงตีทั้งหมด
ค่ะ
ก็คือตอนนี้นะครับใครที่มีปัญหานะครับเรื่องข้าวดีดนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องการทำนาจะขับปรึกษาวิธีการแก้ปัญหาข้าวดีดนะครับโทรมาปรึกษาได้เลยนะครับหรืออยู่ใกล้พี่สำรวยก็โทรหาพี่สำรวยได้เลยเดี๋ยวเราจะใส่เบอร์ไว้ให้ข้างล่างนะครับว่าแปลงนาของพี่สำรวยเนี่ยข้าวดีดลดได้จริงไหมเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับ
อ่า ค่ะ อืม ขั้นตอนใช้ยังไง
ใช่วิธีการทำและขั้นตอนนะครับเราโทรมาสอบถามกันก่อนแล้ว
ยินดีแนะนำไหมคะ
ยินดีมากค่ะ
นี่ค่ะ ทุกคนอีกหนึ่งความประทับใจนะคะ ของชาวนาที่ใช้จริงเห็นผลจริงค่ะ
รวงเป็นไอ้นี่เลยโอ้โหสวยมากเลยค่ะ
รวงสวยมากเลยเนาะ ท่านใดมีปัญหาข้าวดีดนะคะหญ้าวัชพืชในนาเยอะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราให้คำปรึกษาเนาะว่าจะหาทางออกได้ยังไง
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยววันที่สิบเก้ามาลุ้นกันใหม่อะค่ะ
ค่ะ กดติดตามนะคะ ในคลิปดีๆถัดไปว่าเราจะไปช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดที่จังหวัดไหนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ